สิ่งที่ต้องเจอและต้องทำใจเมื่อพักอาศัยอยู่กับเฒ่าแก่เกาหลี อันยองนิ่มลูกอีสานในแดนกิมจิพี่น้อง
ตื่นแต่ตีห้าขี้หูขี้ตาบ่ต้องจัดการ
ลูใส่งานเวียกงานบ้าน อย่าพึ่งย่องเด้อว่าสอดอเป็นคนดีแรกมาเกาหลีเฮ็ดคลิปขายสวยมันบ่รุ่งสิไปขายมุงอยู่เมืองไทยก็บ่มีค่าตั๋วเฮ้อๆปัจจุบันก็เอาง่ายๆเรียวๆก็ถ่ายคลิปแบบเป็นขี้ข้าเกาหลีนี่ล่ะพี่น้องขายสวยมันบ่รุ่งต่อไปสิมุ่งขายขำแล้วเด้อผิดชอบปากท้องพี่น้องชาวฟาร์มกุ้งทั้งหลายแต่งแบ่งบ่ายงานบ้านงานครัว
ตอน ถ้า กะ รับ จัด
หัวเทิงกะยุงหัวไตกะยุงกะสิแม่นยามมื้อเช้านี่ล่ะถ้าแคมมันเว้าได้มันก็สิว่ามึงก็สิย่างไปไสกะดอกกะเดียเฮ้อๆ
เจ็ด
โมงเช้าฤาษีตาไฟก็ตื่นพอดีมานี้มานี้มาเก็บที่นอนให้กูแน่เก่าบ่ทันได้แล้วงานใหม่ก็ต้องมาด่าเพิ่นก็บ่ได้เนาะพี่น้องต้องรอเอาเงินเดือนเพิ่นเฮ้อๆห้องครัวที่นอนบ้านสองหลังและออฟฟิศเสร็จเรียบร้อยนั่งกินกาแฟจักหน่อยพ่อขมอยได้แห้งพฤศจิกายนนี้ฟาร์มเฮาสิเปิดฤดูกาลใหม่ได้นำเข้ากุ้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากอเมริกาสิเอาคลิปฮ่าๆขำๆมาสู่พี่น้องฟังมื้อนี้ก็ไปเช็คหัวอาหารสต็อกของสต็อกยาเหลือบ่หลายดอกนะถือโอกาสปัดกวาดเช็ดถูมันเลยพี่น้องแต่บักดำๆที่มันยืนคองมองอยู่หันส่งสีหิวเขางานก็ต้องทำม้าดำก็ต้องเลี้ยงยากุ้งอาหารกุ้งเหลือเท่าใดฤาษีตาไฟบ่เคยฮู้เราบ่รู้หรือเราบ่จำก็บ่จากทั้งอาหารคนและอาหารกุ้งอันใดใกล้เบิดมึงอย่าปล่อยให้มันเบิดให้ฟ้าวมาบอกกูมึงรู้บ่หลายเทื่อหลายข้าวซี่โอกะสมองฟอปล่อยให้มันเบิดเล่ามารู้ที่หลังเราก็สวดกุศลธรรมมาไปหลายยกเฮ้ออันนั้นอันนี้อยู่ไสถามอีหยังต้องตอบได้ก็สิเริ่มสงสัยว่าเจ้าของเป็นอับดุลหรือกูเกิลเฮ้อ
มา งาน ห้อง มือ มือ กะ รู้ หลาย ข้อย